ก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยรักกันให้มากๆนะครับ นอกจากจะรักเพื่อนแล้วเนี่ยก็ต้องรักพี่รักน้องนะครับ ไม่มีใครรักพวกเรามากกว่าตำรวจด้วยกันเองนะครับ ก็อยากให้พวกเราสามัคคีกันไว้
ไม่กี่คนที่จะเคียงข้างกัน ไม่กี่คนที่จะคอยร่วมทุกข์ใจ และไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง ไม่ว่าเจอเรื่องร้ายใดๆก็พร้อมเดินไป กับฉัน ไม่กี่คนที่จะรักฉันจริง ทำให้ยิ้มในชั่วโมงที่เหงาใจ ในชีวิตที่ล่วงเลยมา ไม่กี่คนที่ฉันไว้ใจ ให้กุมมืออยากฝากชีวิต และหนึ่งในนั้นก็คือเธอคนดี ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดินให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆ ไม่กี่คนที่จะคอยหวังดี มีแค่เพียงไม่กี่คนให้เชื่อใจ
ทุกคนก็นั่งยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่เด่นนั้นเป็นบุคลิกที่มีแต่ให้นะครับแล้วก็มีความโอบอ้อมอารีต่อน้องๆอยากให้พี่ได้ได้ดูแลสุขภาพแล้วก็พร้อมทั้งได้ดูแลพี่มดนะครับซึ่งเป็นภรรยาคู่รักคู่กายตลอดเวลาพวกเราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างและเป็นน้องรักของพี่เสมอและตลอดไปครับ
ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้าน
ปีหนึ่งครับพี่เด่นโทรมาหาผมครั้งหนึ่งครับก่อนการแต่งตั้งทุกครั้งครับวันที่พี่เด่นเป็นผบ.ผมก็แอบคิดว่า พี่เขาจะโทรมาไหม สุดท้ายพี่ก็โทรมาครับ พี่เด่นเหมือนเดิมทุกอย่างครับ เพราะนั้นก็เพื่อนๆผมทุกคนในรุ่นสี่ห้าครับได้อานิสงส์จากการที่ พี่เมตตาน้องๆแล้วก็ดูแลน้องๆทุกคนครับ ขอให้พี่เด่นได้ทำตาม ในสิ่งที่พี่เด่นตั้งใจครับสั่งสมบารมีจนถึงมรรคผลนิพพานอย่างที่พี่เด่นต้องการครับกราบขอบพระคุณครับ
และหนึ่งในนั้น ก็คือเธอคนนี้
กระดุมเม็ดแรกหรือกระดุมที่พี่เด่นติดให้กับสำนักงานแห่งชาติ ไม่ว่าจะเป็นกรณีของยาเสพติดออนไลน์โรงพักความเดือดร้อนของประชาชนที่ต้องรับการแก้ไขอย่างทันท่วงทีมันติดปากไปหมดแล้วนะครับพวกเราภาวนาตัวว่า จะเดินเคียงข้างแล้วก็ดูแลพี่เด่นพี่มดและก็ครอบครัวทุกๆคนตลอดไปครับขอบคุณครับ
Oh.
ถ้าไม่มีพี่เด่นเนี่ยผมไปอังกฤษไม่ได้ ไม่ได้มามีวันนี้เลย พี่เด่นนั่งพิมพ์โครงการให้ผมนะครับ ได้ไปอังกฤษเนี่ยนี่คือพี่เด่นนะครับที่ช่วยผมแต่ทำโครงการให้ผมไปเรียนอังกฤษได้ต้องขอบคุณพี่เด่นนะวันนั้นนะครับถ้าไม่มีวันนี้ถึงแม้พี่เด่นจะเกษียณไปแล้วนะครับ พวกเราก็ยังมั่นคงนะครับ พร้อมที่จะรับใช้พี่เด่น ทุกเรื่องขอบคุณครับพี่เด่นครับ
เคยพูดไป ให้รู้ว่าใครคนหนึ่งมีความสา
สำหรับพวกเราแล้วที่เป็นญาติธรรมแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรเนี่ยงานในวันนี้นะครับเป็นเสมือนหนึ่งในการประกาศอย่างเป็นทางการว่าพี่เด่นและพี่มดงานทางโลกได้สิ้นสุดลงแล้วครับนับจากนี้ต่อไป พี่ๆทั้งสองคนจะได้มีเวลามีโอกาสในการก้าวเดินและก็เริ่มต้นในสิ่งที่สมควรจะทำที่สุดในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งได้อย่างดีที่สุด ขอ ให้พี่เด่นแล้วก็พี่มด ได้ก้าวเดินอยู่ในเส้นทาง ที่รัดสั้นที่สุด ปลอดภัยที่สุด และก็เป็นทุกข์ที่น้อยที่สุดขอบคุณครับ
ไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้ สิ่งที่ฉัน
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับไม่ได้คิดจะให้จัดอลังการหรือว่าใหญ่โตอย่างนี้นะครับแต่ว่าพอเห็นงานก็รู้สึกถึงความตั้งใจนะครับของทีมงาน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่มีส่วนร่วม ในงานในวันนี้ทุกคนนะครับ น้องๆวันนี้ที่มาจำนวนมากนะครับก็ วันนี้ก็อยากให้กำลังใจนะครับว่าพี่ก็เกษียณแล้วนะครับการเป็นตำรวจเนี่ยขนาดพี่นะครับเป็นได้โชคดีนะครับได้ดำรงตำแหน่งผบตรเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะสมหวังตลอดนะก็ยังมีผิดหวังบ้างเชื่อว่าทุกท่านเนี่ย ทุกครั้งที่มีฤดูการแต่งตั้งยกย้ายเนี่ยมักจะมีคนสมหวังผิดหวังนะครับก็อยากจะไปอย่าไปท้อและอย่าไปเอามา ทำให้ ผิดหวังได้นะครับแต่ว่าก็ขอให้เป็นสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาตั้งใจทำงานต่อนะครับตำแหน่งทุกตำแหน่งที่ทำอยู่เนี่ยมันสำคัญและมีคุณค่านะครับไม่ได้มีความเครียดหรือมีความทุกข์นะแต่มีความสุขในการทำงานเพราะว่าอยากเห็น ผลจากการแก้ไขปัญหาให้เกิดขึ้นนะครับซึ่ง ก็พอเกษียณแล้วเราก็ถือว่า เราทำเต็มที่แล้วก็ต้องขอขอบคุณและขอให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับว่า จะได้ไม่ได้หรือสมหวังหรือไม่สมหวังก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
หากไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่ มีวันนี้ สิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันมีตรงนี้ ฉันรู้ดีว่าฉันได้จากใคร ทั้งหัวใจคนคนนี้ แม้มันพอจะมีความหมาย อยากบอกเธอด้วยคำจริงจัง บอกด้วยความจริงใจ วันนับจากนาทีนี้ตลอดไป ไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้ สิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันมีตรงนี้ ฉันรู้ดีว่าฉันได้จากใคร ทั้งหัวใจคนคนนี้ แม้มันพอจะมีความหมาย อยากบอกเธอด้วยคำจริงจัง บอกด้วยความจริงใจ วันนับจากนาทีนี้ตลอดไป ฉันจะรักเธอ